ตอนน้องขึ้นมาแรกๆบุ๋มก็ไม่ได้ดูหรอกนะว่าน้องปายเขาก็มีผ้ามัดที่หูกางเกงเหมือนกัน ไม่ได้เนาะต้องมัดเหมือนกันน่ะ ของน้องนุกก็จะเป็นแบรนด์ของน้องเองเป็นสินค้าของน้องเองของน้องปายก็เป็นเจิดเนาะ น่ารักแฝดมาก ดูอย่างนี้ก็แบบ เนาะทุกคนเห็นแล้วมันก็ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาเป็นสาย support กันดีมากสาย support กันดีมาก แล้วธนดลเขาก็จะแบบ ดูธนดลดีดอะมีความสุข feel นั้นนะทุกคน มันการที่มันมีความสุขหรือความทุกข์เนี่ยมันจะออกมาด้วยสีหน้าสายตารอยยิ้มอะไรแบบเนี้ยมันจะออกมาหมดอะ แต่นี่เราดูรู้เลยว่าเขามีความสุขมากทั้งสองคนนะคะ ทั้งน้องนุกน้องปายอะมันดูรู้เลยว่า เวลาเขาอยู่ด้วยกันมันมีความสุขนะมัน สำหรับเราอ่ะบุ๋มว่ามันแบบมันสดใสอ่ะ น่ารักสนุกสาย support กันด้วย
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โลกของนุกปายและพี่ๆวงลิสแบนด์วันนี้ดีใจที่ได้เจอกับทุกๆคน มากๆวันนี้ใครมากับเพื่อนเสียงมาหนึ่งทีจ้า วันนี้ใครพาคุณแม่มาดูนุกปายบ้าง ไม่มีใช่ไหมมีไหม
อันนี้คุณแม่มาเองคุณแม่มาเองครับ
อ๋อ แล้วใครที่คุณแม่มาเองลูกนอนอยู่บ้านบ้าง
แม่กฐินนะคนหนึ่งกูบอกเลยแม่กฐินอยู่ตรงไหนแม่กฐินอยู่ไหน
ตรงไหนฮะตรงไหนฮะ
ไหนแม่กฐินแม่กฐิน ปล่อยลูกไว้ตรงนั้นได้ยังไง
เข้าไม่ได้
ลูกเข้าไม่ได้อายุไม่ถึง
อายุไม่ถึง14 ปีแต่หล่อมากนะลูกแม่ handsome มากนะจะบอกให้
แล้วมันไปถามลูกแม่อยู่ว่า you eat chicken happy
กินไก่อร่อยไหม
ไม่หมายถึงคุณกินไก่แล้วมีความสุขไหม
ไม่ ไอ้คำว่าอร่อยเนี่ยกูคิดไม่ออกแต่กูคิดคำว่า happy ถ้ามันมีความสุขมันก็คงอร่อยแล้ววะ เอาไป จัดผลงานเพลงเพราะๆให้กับพี่ๆเขาได้ฟังหน่อยมา
ผมร้องประมาณ890 ล้านรอบเดี๋ยวคุณลองร้องขึ้นสักนิดนึงได้ไหมเพลงนี้มันมีความหมายที่ดีมาก ที่มันร้องว่า
ร้องขึ้นคำเดียวแล้วสวนเลยนะ มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความจริง แตกต่างจากฉันที่มองไม่เห็น ชื่อใจ
อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มเอาลองแก้ตัว
อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่ทิ้งไกล โดยฉันเคยได้
เธอรักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่
ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น
จะมีความหมายมากมายจริงๆท่อนหลักสำคัญนี้ส่งพลังไปให้หน้าเวทีมาถึง
ไอ้คำว่าอะไร
ความพยายามความพยายาม
กูไม่ได้จริงคำนี้กูไม่ได้จริง
ความพยายามจะทำเพื่อเธอจะขอทำต่อไป
ความพยายามมันทำให้เธอ
ขอทำต่อไปแค่มีรอยยิ้ม
จะยังไม่ได้ไหมแล้วเธอ อยู่หน้าเวที
อาจจะเหนื่อยบ้างอาจจะเหนื่อย
อาจจะจงผิด อาจจะ ฉันก็ยิ้มได้หรือเปล่าอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่
แต่ก็ยิ้ม
เป็นไร
Let's go
อย่างน้อยฉันเคยได้
ฉัน ได้รักเธอรักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ มันมีความหมายมากมายจริงๆ No no อะไร no ดูพี่เขายังร้องได้เลย อาจจะเหนื่อยบางครั้ง แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไรใช่อย่างน้อยฉันใจได้ ก็รู้ฉันเองยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยอันนี้อยากพูดเสร็จแล้ว ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ จะมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ